ลาบหนูครับหนูเถาหนังเหนียวนะวันนี้ ลาบหนู เดี๋ยวเราจะสับนี้แล้วก็ สับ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 ให้ละเอียดลาบอันนี้หนัง ต้มหนังครับต้มหนัง นี่นะครับ ลาบครับวันนี้ ลาบหนูเถาหนังเหนียว โอเค เดี๋ยวสับ แล้วก็ต้มอันนี้ต้มให้มัน โอ้โหน่าท่าทางต้มนานอยู่นะ ก็หนังเหนียวแล้วกัน ลาบหนูลาบหนูลาบ หนูหนังเหนียว ลาบหนู ลาบกระเหาะนะ ลาบกระเหาะ ที่เคยเอามาเฮ้อเด้อนี่นะ ลาบหนูเอ้ยลาบกระเหาะกระเหาะ เคยเอามา สับเรียบร้อยครับ สีแดงแป๊ด
เอาบริใส่ ทิ้งไว้
นี่ โอ้โหก็อยากใส่นะเอาไปล้างหน่อยนึง มะขาม
อืม
ให้มันเปรี้ยวๆหน่อยนึงสดอร่อย
ใส่ต้ม
พอละแค่นั้นแหละนี่ใบมะขามโอ้โห โอเค นี่ครับสับเรียบร้อยแล้วเราก็มี พริก โดดแล้วก็มะนาวเราคั้นมะนาวนะเราจะคั้นมะนาวครับใส่เกลือกับมะนาวคั้นเอาน้ำ อันนั้นออกมาแล้วก็ไปลวก นี่เครื่องหอม นี่ผักกับครับผักกับ ลาบหนูแมงกะฮอดอก ลาบหนูลาบหนู หนูนางเหมียว ต้มหนังมันอยู่ พี่ละต้มหนังมันอยู่พี่
แต่ยังไง
โอ้โห
โดนหนัง
ห้ามมารูดนะ หนังห้ำอลูดโอ้เครื่องในอันนี้ โอ้โห ลองชิมดูที่มันเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ โอ้ดูจะเปิดแก๊สแรงเลยอ่ะ เบาแก๊สหน่อยเบาแก๊สหน่อยโอเค กลิ่นมันคุ้นเคยมากเลย
เอา
นั่นไงมานี่ <laughs>
กินได้ อะไรเกลือบอก
ใส่เกลือนะ เพราะปลาร้าน่าจะใส่เยอะแล้วมั้งเมื่อกี้
เยอะอยู่นะครึ่งตะหลิวไม่ได้ใส่เกลือ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่ได้ใส่ติ่ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอใส่ตอนปรุงก็ได้ โอเค
ไม่ใช่เดี๋ยวมันเค็มตรงนี้มันจะแก้ไม่ได้นะ
ใช่ใช่น้ำมันจะไม่อร่อยเกิน อันนี้เอาไปเก็บไว้ก่อนดีกว่าจะได้ เตรียมพร้อมสำหรับการคั้นเกลือมะนาว มีมะนาวเยอะใช่ไหม
3 ลูก
โอเค
ของใครอ่ะ
เราจะลวกไอ้นั่นด้วยนะ
เรียกอะไร
ไอ้อะไรผักขมพร้าวอ่ะ ผักขมอ่ะเอาให้มันแบบว่าให้มันเปื่อยกว่าเดิมนิดนึง
อ๋อ
โอเค เดี๋ยวเราจะ คั้นเนื้อแล้วครับเนื้อคั้นเนื้อเดี๋ยว เนี่ยคั้นเนื้อใส่เกลือ ลาบหนูลาบหนู ขอบคุณนะครับพี่เขยครับเขาเป็นคนจัดหามา ของฝากจากมุกดาหาร
ใส่ประกอบวะ
หายใช้อุ้ย ใส่มะกอกพอดีเลยโอ้โห
หลายกินหมดลูกเลย ใส่ส้มตำ
ส้มตำ มีมะละกอป้าด้วยวันนี้โอ้โหป้าเอาของมาฝากเพียบ
กินแล้วเนี่ยลูกมัน กินแล้วก็ไหลเลย <laughs> กินเยอะเกิน ตำเต็มจานนั่งกินคนเดียว
เดี๋ยวเราจะใส่มะนาวด้วยแล้วก็ใส่มะกอกด้วย
ใส่อะไร ใส่ต้มเหรอ
ไป
คนอีก
เดี๋ยวเราจะบีบปรุสใส่นี่แล้วก็ที่เหลือก็โยนใส่นู่น เอาไปล้างเปลือกมาก่อน โอเค กำลังพูดถึงนี่พี่เขยครับ จากบ้านโนนย่างนี่ ลาบหนู เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมนะครับ เนื้อแน่นนี่ดิหนูตัวนี้ มันผมเนื้อแน่นผม สุดยอด มันไง ก่อนสำนี้จะกินน้ำเดียวหลายคนได้หรอครับ กินมะเทินมันเป็นเรื่อง นี่เหมือนดอกมันส่ง เพราะว่าบางคนมีกินนะ กินแค่มีกี่คนนั่นแหละ เก็ดอยู่เฮือนนะอยู่บ้านเฮาคน มา ถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อบัดนี้ รอดูขั้นตอนต่อไปเด้อท่านผู้ชม โอเค ส่องมา
อย่าไป
ทางนี้ตรงมือนี่ตรงมือเนี่ย เรากำลังคั้นบีบน้ำ มะนาวครับ
ทำอะไร น้ำมะนาวจริงแย่
น้ำมะนาวครับนี่ส่องให้โดนนี่มีน้ำลงมาเห็นไหม
มันจะเป็นก้อนๆแบบนี้
ไม่เดี๋ยวเราบีบ มันจะเป็นก้อนแบบนั้น คั้นมะนาวกับมะกอกเข้าไปนะ
มองเห็นตรงกล้องเข้าไปนั่น
นี่เดี๋ยวจะเอาน้ำตัวนี้ไปลวกแล้วก็มาตำไอ้เนื้อเนี่ย นี่ เราบีบออกให้แห้งเลยครับน้ำ
ดู มันก็จะเป็นแบบนี้
ใช่
น้ำมะนาวแล้วปะ
น้ำมะนาว
ใส่มะนาวเหรอ
ใช่น้ำมะนาวมะกอกเกลือคั้น ให้มันนั่นแล้วก็มาบีบน้ำออกแล้วก็เป็นน้ำเนี่ยไป
วันนี้หนูถ่ายเอง
ได้ นี่เดี๋ยวมันจะแห้งไปมันจะเป็นก้อน
พ่อไม่เหมือนไอตัวนั้นเลย
บีบออกมาให้หมด
ทำไมพ่อต้องทำแบบนั้นด้วย มันแข็งไหม <laughs> พ่อไปแอบดูป่ะเนี่ย
ไงพ่อนี่พ่อก็ก้มไปอย่างเงี้ยมันเหนื่อยมันต้องใช้แรงไง
ใช้แรง ทำงานใช่ปะ ทำงานอยู่
ไม่ใช่ทำงานทำกับข้าว นี่
งานไหม
ดูแม่หั่นผัก เอาให้เห็นผักสิลูก
มันก็ลุกมาดิมาลงดิ
ไปแกะ ไปที่ทางจริง
นี่มาทันทีคนมาทันที
อันนี้พริก
ที
อันอะไร
ช้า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 อย่าเร็ว เดี๋ยวตาลาย
อันนี้พริก
นี่ผักอะไรมา ยกขึ้นหน่อยดิก็มองไม่เห็น
พอทำเสร็จยัง
โอเค
ผักชีไป
มีอะไรบ้าง
ผักชีไป
นี่ผักชี
ผักชีจริงด้วย
อันนี้ต้นหอม อันนี้อะไรใบมะกรูด
ใบมะกรูดที่ไหนมังมะนาว ใบมะนาวน่าจะใบมะนาว
โอเค
ใบมะกรูด
เสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้
ใช่เนี่ยกำลังปั้นให้มันเป็น
พอปั้นให้เหมือนไหม
ใช่ให้มันเป็นแบบนี้ครับนี่ได้สองก้อน
หนูเหรอ
หนู
หนู
หนูจิ๊บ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 
อันนี้หนูถ่ายแล้วพ่อก็ถ่ายด้วย
เบาๆลูกอย่าโยกเยอะต้องช้าๆอะไร กดสีส้มไหม
ฮะ
กดสีส้ม
กดสีส้มมัน
กดนั่นแหละตรงนั้น นี่นะครับเรียบร้อยแล้วมาเป็นอย่างนี้แหละ
เสร็จแล้วก็มาใส่
เราจะใส่ตรงนี้
นึกว่าจะให้หนูกินหนูปิ้งปิ้งปิ้ง
นี่นะครับนี่ใส่อย่างนี้เลยชุบนี่ สูตรนี้สูตร
ไม่เจอกันนานเลย
ไอ้ เฮือนคอยไทเฮือนไทเฮือนดูไทเฮือน
ใช่
ดูไทเฮือนเด้อนี่เด้อ
ใส่เลย
ไทเฮือนไทเฮือน
ใส่เลย
ไทเฮือนคอยนี่ละอันนี้นะ
วันนี้ไม่เจอกันนาน ไม่เจอกันนานนะ
แล้วก็เอาไปตำอะไรนะ ตำให้มันคุย
ไม่ไหนเลยนะ
คุยให้มันคุยให้มันดูดน้ำ
ไม่ทำไม แดงมันเลยจังเลย
ทำต้มอันนี้เข้าไป
เนี่ยแดงเลย
เดี๋ยวเนื้อเดี๋ยวซีนมันนะ
ฮะ
ต้มมาจังหน่อยก่อน
มะเขือ หรือว่าแตกกระเถย
ให้มันสุกก่อน
มะเขือเล็ก
โอ้ยพดออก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 เนาะ พดบล็อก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 
มันกินมะเขือ
มันพดนะเห็นอยู่ว่ามันพดนะ
มะเขือ
พิงเห็นอยู่ว่ามันพดนะ
ไหน
อะไรนะมันพดบล็อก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  นะ
มะเขือเล็ก
อีลาน้อยผ่านมาเบิ่งมันพดบล็อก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  นั่นแหละพวกนี้ก็ เขาเรียกว่าเพลวะอันเนี้ยเบือมาขี้หูด
แล้วหนูขอใส่เป็นผงชูรส
ช่วย ช่วยให้มันแลบ
เป็นเชฟอะ
เอายัง
ๆเส้นน้อยๆ
ใช่ใส่เลย แม่ใส่ของด้วย
พอได้พอได้จำนั้นนะพอได้อยู่
เขาได้อยู่
แต่ว่าปกติมันต้องน้อยกว่านะเส้น
ง่ายง่ายง่าย
น้อยๆเส้นเล็บ เส้นเรียบๆนะ
ฮัลโหล
เล็บอยู่เฮ้ย
จักแลบอยู่บ่
เล็บมันกะถือมือเลยเฮ้ย
ง่ายง่าย
คุณย่านะ
เก่งเก่ง
เสาเล็บ
คุณย่านะเสาแหลบนะ
เก่งเก่งเก่งปุ๊บ เก่งเก่งป๊อก
เดี๋ยวเราจะเอาน้ำต้มมาลวกอันนี้ครับเดี๋ยวขั้นตอนถัดไป
ไอ้เก่งเก่ง เก่งเก่งเก่ง
โอ้ย จะได้กินไหมเนี่ยสงสัยจะโดนเตะ หิงเตะแน่นอนเลย
เก่งเก่งเก่ง
จะเด้งจะเด้ง
เก่ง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  ไม่ทำอะไร
นี่เดือด ต้มไว้นิดนึงก็
เก่งเก่งกระลิงกระลิงเก่งเก่งกระลิงกระลิงเก่งเก่งกระลิงกระลิง
เราก็จะ เอามาตำน้ำ ตักออกมาแล้วก็ไปตำ
แม่มีมะนาวไหม
แล้วก็เทใส่อะไรนะแล้วก็ปรุง
นู่นไง สองอันอ่ะรู้สองอัน ถึงมะนาว
กินตลบอบอวนครับ วันนี้
เก่งเก่งเก่งปะเก่งเก่งเก่งปะ เก่งเก่งเก่งปะ
อย่าปิดประตูหลังบ้านสิลูก ดี
ไม่ใช่หนู
เร็วๆ
ไม่ใช่หนู
ไปหน่อย
ไปจ้ะ
ปิดประตูให้หน่อย
เนื้อมันแน่นจริง
จริง
เข้า
เนื้อมันแน่นสุดยอดเลย
ยุงกัดนี่
ขอปิดก่อน
ขอบคุณคนเอามาส่งด้วยนะครับวันนี้มีคนมาเอามาส่งครับโอเค
ป้าเพลง
จากมุกดาหารมาอ่างทองและอ่างทองมา ปทุมครับ
ป้าเพลง
ขอบคุณคนที่เอาใช่ภาพเพลงนำมาส่ง เขามาตัดเขามาแมคโครด้วย
มีพี่พลอยด้วยถือขนม
พี่พลอยด้วยใช่พี่พลอยเขามาแมคโครแล้วก็กลับไปทำงานต่อ มาตักออกครับตักออก ตักออก เอาโคกมาเอาโคกมาโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาโคกมาเราจะตำ
พ่อมาอยู่นี่
โอเค
พ่อพ่อพ่อ
เราจะตำนะครับ
จ๋า
เอาน้ำมาให้หน่อยคนนั้น
ไหน
นั่นแหละ
คนไหน
นั่นแหละคนนั้น เอามา
นะ พ่อจ๋า
จ๋า
อยู่ห่างไป
อร่อยไหม มะนาวอร่อยไหมนี่กินมะนาวอยู่ครับ
หวานเฉยในปากเลย
เพิ่มน้ำนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวจะ
พ่อจ๋าหวานเฉยในปากเลย
ไม่หวานเขาเรียกอะไรมันเฉ่มมันฉ่ำมันเฉบมันเค็มมันเผ็ดเปรี้ยว เดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่จะเอาให้เดือดปุ๊ดๆเลย เพราะว่าเราจะลวกนี่
พ่อรู้จักปุ่ม PM ไหม
ไม่รู้หรอกไม่รู้จัก PM เลย
แต่แม่รู้จัก ฝุ่นมันทำจากน้ำแล้วก็มันลอยลงมา
พ่อ คนมานอกพ่อไม่รู้จักหรอก
แต่แม่รู้จักกับหนู
แม่รู้จักดีเลยแหละ
เปรี้ยว
พ่อไม่รู้จักเลยผมPM พ่อคนมานอกคอกนา
เสียบบ่
แซ่บ
เสียบ
เราแซ่บเลย
ลูก
โอ้ย
นี่ทุบน้ำแข็งครับกลางปรุงเลงกลางปรุงเลง เอาไฟดับ เอาเดือด มาเดี๋ยว
ข้าวอะไรอะแม่
เอาห่อหมกตัวนั้นมาใส่ใน นั่นแหละ
หมกอะไร
นั่นแหละมันจะใส่พอดีเลยกับ
เปรี้ยว
ที่อยู่ในห้องอ่ะ
เปรี้ยวมาก
โอ้เดือดดุดเราจะเอามาเทใส่ตรงนี้นะครับพอดีอยู่ตอนนี้อยู่คน
เปรี้ยว
อันนี้หมกอะไร
เดียว โอเค
อร่อยไหมกินกับเกลือ
นี่เทน้ำร้อนใส่แล้วมันลวกแล้ว มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ มันจะสุกเลยตัวนี้มันจะสุก
ปังปังปัง
มันสุกจากไอ้ นั่นแหละแต่ว่าตอนนี้มันสุกน้ำร้อน
ไม่เจอหนูนานเลย
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะหั่นหนังใส่นะครับตอนนี้
จึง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 
โอเค
ยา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 
ไหนอ่ะ ฟันหลุดยัง ขอดูหน่อย
ยายาย
ข้างๆมองตรงนี้ไม่เห็นเดี๋ยวข้างๆโยกโยก โยก <laughs> โอเค เยี่ยมมากเลย คืนนี้เอาให้หลุดนะ หมกปลาครับหมกปลา
แต่แม่ก็ต้องทำให้หนู
หมกปลาหลายอย่างครับเดี๋ยวเราจะเอามาเป็น
อันนี้กินตอนเช้า
กินตอนนี้แหละอร่อยเนี่ยเอา ไม่รู้นะอันนี้อร่อย
มั่วใส่แล้วใครจะกินด้วยอ่ะ
มันเค็มไง
เค็มเหรอ
อ๋อมันเค็ม
ปรุงยังไงให้มันคือจริงๆมันอร่อยมันเค็มไปนิดนึงมันไม่เค็มมากหรอกเค็มนิดนึงนิดเดียวถ้าเรามีผักเนี่ยมันกินได้ มันนัวกว่าของเราที่ทำก็แล้วกันนะ คือเวลาเรากินปุ๊บเรารู้เลย
ทีหลังพ่อเลย
อันเนี้ยมันนัว มันอร่อยอ่ะพูดง่ายๆแต่มันเค็มไปนิดนึง
ไม่อร่อยเลยอ่ะ
แล้วก็เพิ่มน้ำไงใส่น้ำสักนิ่ดนึง
ใช
กินคนละอย่างดีกว่า
ถ้างั้นก็ไปเพิ่มไอ้ เพิ่มผักเพิ่มอะไรไปนั่นเอง
จริงจริงจริงเพิ่มผักไหม
เพิ่มผักไป
เพิ่มผัก
ต้นหอมผักชีอะไรก็ว่าไปโอเค
มี
หนูขอทีหลังพ่อหน่อย ทีหลังพ่ออย่าปล่อยปิงลูก
พอแล้ว
งั้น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 
งั้น
มีสองก้อน
อ้าว
เหมือนจริงไหม
ตำตำตำ
มันเหมือนจริง
เหมือนดินเลยเหรอ นู่นเห็นไหมเละมัน
พ่อหนูได้กินเลย
หอมหอมน้ำลายไหลเลย <laughs> น้ำลายไหลเลยดูดิ
แต่ว่ากินไม่เป็น
แต่ว่ากินมาเป็น อ้าว
เหมือนทรายที่เร่งเลย
เหมือนทรายแล้วตำไปตำมาเหมือนทรายเลยครับเนื้อมันร่วนมากเลย สุดยอด
หนูว่ามันข้างในมันเป็นทรายนะ
เดี๋ยวนะก็ตำ
ใส่ดีไหม
ยังเดี๋ยว
เดี๋ยวก็ใส่ให้หมดเลยนี่ ใส่ยัดลงไปเลยแล้วก็ตับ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 
นี่นะครับ นี่ตำแล้วตำไม่ต้องตำละเอียดมากเอาประมาณหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งให้มัน เป็นก้อนๆอ้าวกิน
พ่อได้กลิ่นอะไรเหม็นๆก็ไม่รู้ น่าจะเป็นอันนี้
อันนี้แหละอันนี้แหละกิ
โอ้โห
นมันจะออกเหม็นๆนิดนึง ฉุนๆนิดนึงวางไว้ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน อ่ะนะเอาอันนั้นมา โอเค ทรพี
รวมกลมรวมกลม
โอเค นี่นะ
ไม่ทำ
นี่เราจะ
จะใส่ไหนพ่อ
นี่ เอ้ยเดี๋ยวรอบนี้ อาจจะปรุงอันนี้ก่อนครับเดี๋ยวขอปรุงอันนี้เอาไว้นี่ก่อน
อันนี้ ก็เอาใส่อย่างนี้เหรอ
เออไม่ใช่เดี๋ยว
แล้วเอาใส่ไหน
เอาอันกินนะเอาใส่นี้แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยว
นั่งไว้ตรงนี้ก่อน
วางไว้ตรงนั้นก่อนโอเค นี่นะเดี๋ยวเราจะปรุงน้ำก่อนครับ
เราพูดกันนะ
ปรุงน้ำก่อนปรุงน้ำแล้วก็เอาเนื้อลงไปปุ๊บเดี๋ยวค่อยมาหั่น ตัวหนังใส่
หั่นอะไรอ่ะ
หนังครับหนัง
หนังใส่โคก
นู่น หนังอยู่นู่นไม่ใส่โคกก็ใส่เขียง
ใช่ปะ ไก่เขียว
แต่ว่าเราต้องปรุงก่อนครับ โอเคเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อน
บ๊ายบาย
ก็ มา โอ้20 นาทีครับ คลิปนี้โอ้โหเด็ดมาก ไม่ไหวแล้ว สุดยอดดีๆอีหลีเด้อ หอมมวยมวยบ่ต้องเว้าหอด หนังคนหนังใส่เรียบร้อยเด้อ ชิมหน่อยชิม
ชิม
ชิมครับชิมคนเดียว ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ครับ โอ้ย มาเด้อ บัดนี้เด้อ ลาบหนูเฮาแล้ว หอมๆ แซ่บๆ โอเค ดูมั้ย ทำมันก่อน กินข้าวเอา เลือกข้าว